สองตัวบน หกห้า สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นไหมครับ วันนี้มาดูสูตรสองตัวบน หกห้า อันดับแรกเรามาดูสูตรคำนวณก่อนครับ สูตรที่คำนวณครับมีสองสูตรดังนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักแสนบวกหลักแสน บวกหลักหมื่นบวกหลักพัน บวกหกคงที่ครับ สูตรที่สองหลักหมื่นบวกหลักร้อย บวกสิบบนบวกสิบบนและเจ็ดคงที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบตัวเลขพร้อมกันเลยครับ ครับ นำรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวนะครับมาใช้ในการคำนวณจากทั้งสองสูตร เริ่มจากวันวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด ล่าง สอง แปด คำนวณตามสูตรที่หนึ่ง หลักแสนสองครั้งเลขศูนย์ครับ บวกหลักหมื่นนะครับเลขเก้า หลักพันเลขห้า และบวกหกคงที่ จากนั้นครับรวมตัวเลขที่ได้ เก้าบวกห้าบวกหกเท่ากับ ยี่สิบ จะใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วยครับของผลรวม เลขศูนย์ครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองหลักหมื่นนะครับเลขเก้า บวกหลักร้อยเลขแปด จากนั้นบวกสิบบนครับสองครั้งเลขหก และบวกเจ็ดคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ เก้าบวกแปดบวกหกบวกหกบวกเจ็ดได้เท่ากับ สามสิบหก ตัวท้ายหลักหน่วย คือเลขหกครับ นำเลขที่ได้มาเรียงครับเป็นศูนย์ หก งวดต่อมาเลขที่ออก หก ศูนย์ หกครับ สูตรสองตัวบน ครับตรงกับเลขที่คำนวณนะครับ ในงวดแรก นำสูตรนี้ครับคำนวณตรวจสอบในงวดที่สอง รางวัลที่หนึ่งงวดต่อมา หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกล่างเก้าสี่ จากสูตรเดิมครับนำมาคำนวณทั้งสองสูตร สูตรที่หนึ่งหลักแสนสองครั้งครับเลขหนึ่ง บวกหลักหมื่นเลขเก้า หลักพันเลขเก้าครับ และบวกหกคงที่ ผลรวม หนึ่งบวกหนึ่งบวกเก้าบวกเก้าบวกหกเท่ากับ ยี่สิบหกครับ ตัวท้ายหลักหน่วยเลขหก ต่อมาครับ สูตรที่สอง หลักหมื่นเลขเก้า บวกหลักร้อยเลขหก สิบบนสองครั้งครับเลขศูนย์ และบวกเจ็ดคงที่ ผลรวมครับ เก้าบวกหกบวกเจ็ดได้เท่ากับ ยี่สิบสองครับ ตัวท้ายหลักหน่วยเลขสอง นำมาเรียงได้หกสอง เลขที่ออกครับ งวดต่อมานะครับ บนออกหกหก สอง ครับ ได้ตรงเป็นงวดที่สองครับ ใช้สูตรนี้ครับคำนวณต่องวดที่สาม รางวัลที่หนึ่งครับจากงวดต่อมา หกศูนย์แปดหกหกสองวันที่ สิบหกกันยายนนะครับมาคำนวณสองสูตร สูตรที่หนึ่งหลักแสนสองครั้งเลขหกครับ บวกหลักหมื่นเลขศูนย์ หลักพันเลขแปด และบวกหกคงที่ ผลรวมครับ หกบวกหก บวกศูนย์บวกแปดบวกหกได้เท่ากับ ยี่สิบหก ตัวท้ายจากผลรวมนะครับเลขหก สูตรที่หนึ่งครับ ต่อมาสูตรที่สอง หลักหมื่นเลขศูนย์ บวกหลักร้อยเลขหก สิบบนครับสองครั้งเลขหก และบวกเจ็ดคงที่ ผลรวมครับ หกบวกหกบวกหกบวกเจ็ดได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ตัวท้ายหลักหน่วยเลขห้า นำมาเรียงครับได้ หก ห้าครับ เลขที่ออก ในงวดต่อมาออก หก หก ห้า ครับ หก ห้าตรงกับเลขคำนวณเป็นงวดที่สามครับ จากนั้นนะครับเราจะนำสูตรทั้งสองสูตรนี้ครับ คำนวณกับรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมา วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ รางวัลที่หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หก หก ห้า ล่าง ห้า เก้า คำนวณครับ สูตรที่หนึ่ง หลักแสนเลขเจ็ดสองครั้ง หลักหมื่นครับเลขหนึ่ง บวกหลักพันเลขแปด และบวกหกคงที่ ผลรวมครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกแปดบวกหกได้ ยี่สิบเก้า ตัวท้ายหลักหน่วยได้เลขเก้า ในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองหลักหมื่นครับเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยเลขหก สิบบนสองครั้งเลขหกครับ และบวกเจ็ดคงที่ ผลรวมตัวเลขที่ได้ หนึ่งบวกหกบวกหก บวกหกบวกเจ็ดเป็น ยี่สิบหกครับ ตัวท้ายหลักหน่วยเลขหก ครับเก้าหก นำมาเรียง ครับประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เลขที่คำนวณได้ครับ เก้าหก มาสรุปกันอีกครั้ง เลขสองตัวตรงคำนวณได้ เก้า สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ